โอ้ เจ้าฟ้าผู้ทรงธรรม ทรงดำเนินรอยตามพระบิดา จึงประทานโครงการมากมายเพราะพระทัยมีแต่ปวงประชา พระจริยาวัดงามตา และเรียบง่าย โอ้เจ้าฟ้าผู้เป็นเอก เอกภาษา วรรณกรรมดนตรีไทย เอกอัครราชปถัมภก มรดกวัฒนธรรมไทย แก้วมณีสีม่วงในใจประสบนิกร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีของประชาสุขใจที่ได้เกิดมาใต้ฟ้าพระบารมี โอ้เจ้าฟ้ามาจากกรี แผ่นดินนี้งดงามเพราะพระองค์ จะอุทิศชีวิตพร้อมในอุ่นอ้อมอกมั่นคงที่ได้ทรงโอบไว้ตลอดมา ทรงห่วงใยเรื่องอาหาร จึงประทานแนวทางหลายวิธี ให้บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองปลอดเคมีบ้านนี้ดีมีผลคนรักกัน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีของประชาสุขใจที่ได้เกิดมาใต้ฟ้าพระบารมี โอ้เจ้าฟ้ามา จักรี แผ่นดินนี้งดงามเพราะพระองค์ จะอุทิศชีวิตพร้อมในอุ่นอ้อมอกมั่นคงที่ได้ทรงโอบไว้ตลอดมา จะอุทิศชีวิตพร้อมในอุ่นอ้อมอกมั่นคงขอพระองค์ทรงพระเจริญ จะอุทิศชีวิตพร้อมในอุ่นอ้อมอกมั่นคงที่ได้ทรงโอบไว้ตลอดมา จะอุทิศชีวิตพร้อมในอุ่นอ้อมอกมั่นคงขอพระองค์ทรงพระเจริญ เป็น บุญ แผ่นดินไทยนี้ มีกุลสตรี เป็นสี แผ่นดิน สมเด็จพระเทพของไทยทั่วถิ่น เทวาฟ้าดิน รู้สิ้นถึงน้ำพระทัย ความดี พระองค์เลอล้ำ เกินถ้อยคำเรียงร้อยจากใจ หนาวบ้างร้อนบ้างหนทางไกลไกล เยี่ยมเยือนพ้องไทย ห่วงใยไปทั่วแผ่นดิน ศิลปะวัฒนธรรมของชาติทรงเป็นธงชัยผงาดประกาศให้โลกรู้สิ้น อัจฉริยะทั้งคีตะและวรรณศิลป์เป็นร่มโพศิลปินทั่วแผ่นดินของพระองค์ ทรงเป็นแก้วใจไพรฟ้า เป็นแก้วตาข้าน้อยมั่นคง พสกทั่วหน้า ศรัทธาสูงส่ง เทิดทูนพระองค์ศรีราชวงศ์ จักรี ศิลปะวัฒนธรรมของชาติทรงเป็นธงชัยผงาดประกาศให้โลกรู้สิ้น อัจฉริยะทั้งคีตะและวรรณศิลป์เป็นร่มโพศิลปินทั่วแผ่นดินของพระองค์ ทรงเป็นแก้วใจไพรฟ้า เป็นแก้วตาข้าน้อยมั่นคง พสกทั่วหน้า ศรัทธาสูงส่ง เทิดทูนพระองค์ศรีราชวงศ์ จักรี เป็น บุญ แผ่นดินไทยนี้ มีกุลสตรี เป็นสี แผ่นดิน สมเด็จพระเทพของไทยทั่วถิ่น เทวาฟ้าดิน รู้สิ้นถึงน้ำพระทัย ความดี พระองค์เลอล้ำ เกิน ถ้อยคำเรียงร้อยจากใจ หนาวบ้างร้อนบ้างหนทางไกลไกล เยี่ยมเยือนพ้องไทย ห่วงใยไปทั่วแผ่นดิน ศิลปะวัฒนธรรมของชาติทรงเป็นธงชัยผงาดประกาศให้โลกรู้สิ้น อัจฉริยะทั้งคีตะและวรรณศิลป์เป็นร่มโพศิลปินทั่วแผ่นดินของพระองค์ ทรงเป็นแก้วใจไพรฟ้า เป็นแก้วตาข้าน้อยมั่นค
ให้ได้รับการรักษาอย่างเท่าเทียมกัน
ง พสกทั่วหน้า
ต่อจากนั้นเวลาสิบสี่นาฬิกาสามนาที
ศรัทธาสูงส่ง
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เทิดทูนพระองค์ ศรีราชวงศ์
เสด็จพระราชดำเนินไปยัง
จักร
โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเทคนิคมีนบุรีอนุสรณ์หนึ่ง
ี
ตำบลบางสวรรค์ อำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อส่งติดตามการดำเนินโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารเป็นครั้งที่หก โอกาสนี้พระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภค เครื่องเขียน ชุดนักเรียน แก่ครูใหญ่และผู้แทนนักเรียน และพระราชทานพันธุ์ทุเรียนหมอนทองให้แก่ผู้แทนชุมชน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเทคนิคมีนบุรีอนุสรณ์หนึ่ง เดิมชื่อโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนประชาสันติบางเต่า บางเตาอยู่ที่เขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ซึ่งเคยเป็นพื้นที่แทรกแซงของกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ส่งผลให้เด็กและเยาวชนในพื้นที่ไม่สามารถเดินทางไปเรียนได้ ภายหลังได้รับบริจาคที่ดินในพื้นที่ตำบลบางสวรรค์ อำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ราษฎรในพื้นที่จึงได้ทำหนังสือขอจัดตั้งโรงเรียนไปยังกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนเขตแปด เริ่มเปิดดำเนินการสอนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรีได้นำนักเรียนออกค่ายอาสาพัฒนารวมกันก่อสร้างอาคารเรียนถาวร พร้อมขออนุมัติเปลี่ยนชื่อสถานศึกษาเป็นโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเทคนิคมีนบุรีอนุสรณ์หนึ่งจนถึงปัจจุบัน โดยในปี